ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พ้อกับยายบลคนสารคามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็พอดีช่างเพิ่นเฮ็ดเพนียดชานตรงสองข้างนกเขาชวาเนาะค่ะ ขึ้นมาตัวหนึ่งยายบลก็เลยเอามาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เบิ่งดูค่ะ งามงาม เป็นอกธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ทาสีทาหยังเดะนี่ นี่ค่ะ ความยาวของอกก็ประมาณเก้าสิบเซนเนาะค่ะ ความยาวเก้าสิบเซน แต่ว่ากงยี่สิบสามเนาะค่ะเนาะ กงยี่สิบสามเซน ทรงดอกบัวเนาะค่ะ ชานตรงสองข้างทรงดอกบัว นี่นะคะ เดี๋ยวมาให้พี่น้องเบิ่ง สวยงามเนาะค่ะเนาะ เป็นของนกเขาชวาค่ะ น้อยๆ น่ารักน่ารักเนาะค่ะ สำหรับลูกค้าของไอ้สายนกเขาชวาเนาะค่ะ ก็ตอนนี้ก็ยายบลก็มีไม้ประดู่แล้วเด้อค่ะเด้อ ไม้ประดู่ไม้เนื้อละเอียดสวยๆแบบนี้เนาะค่ะ ก็มีแล้วค่ะ สำหรับลูกค้าคนใดสนใจก็ ก็เข้ามาสอบถามได้เนาะค่ะเนาะ สนใจก็มาจองคิวได้ค่ะ ช่วงนี้มีไม้ประดู่แล้ว ผู้สายมักสวยๆงามๆมักเนื้อละเอียด ไม้เนื้อละเอียดไม้งามเนาะค่ะ ก็มีให้ มีมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ผู้ใดสนใจก็ ยิงกลางเข้ามาสั่งได้ค่ะ สิเป็นชานหักชานตรง ค้อนบน ก็หรือเสือตบตูด เถนกวาดลานเนาะค่ะ ก็เข้ามาสั่งได้ค่ะ สำหรับลูกค้านกเขาชวาเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ ความยาวอยู่ประมาณเมตรหนึ่งค่ะ ชานตรงเนาะค่ะ ชานตรงสองข้าง ความยาวเมตรหนึ่ง กงยี่สิบสามเซนค่ะ นี่เนาะค่ะ เรียบร้อยแล้ว ทั้งลูกค้าอยู่สารคามเนาะค่ะเนาะ เป็นอาจารย์สอน สอนดนตรีค่ะ อยู่สารคาม เป็นพิณ เพิ่นสอนดนตรีไทยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเลยอยากได้ เพิ่นเลยเอาไม้งามเนื้องามมาให้ ให้ช่างเพิ่นเฮ็ดให้เนาะค่ะ เพิ่นอยากเอาไปโชว์ นี่ค่ะ เฮ็ดให้เรียบร้อยแล้ว แจ้งเพิ่นแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเพิ่นสิมาเอา เพิ่นขี่รถมาเอาเองเนาะค่ะ มาเอาอยู่บ้าน ค่ะ สำหรับลูกค้านกเขาชวาอยากได้คือเพิ่นเนาะค่ะ ก็เข้ามาสอบถามได้เนาะค่ะเนาะ มาจองคิวได้ สนใจชานตรงชานหัก ข้างเดียวสองข้าง หรือว่าเถนกวาดลานค้อนบนเนาะค่ะ ก็เข้ามาถามได้นะคะ ยายบลก็เห็นมันงามเนาะค่ะ ก็แล้วมาโชว์ให้พี่น้องเบิ่ง เผื่อมีลูกค้าคนใดสนใจเนาะค่ะ อยากได้สวยๆเบาๆงามๆหน่อยๆคือเพิ่นเนาะค่ะ ของนกเขาชวาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาโชว์ให้พี่น้องเบิ่ง เผื่อมีคนสนใจเนาะค่ะ น่ารัก เป่าดีค่ะ เทิงเบาเทิงงาม คล่องดีขนาดเลยเนาะค่ะเนาะ ไม้ประดู่นะคะ ก็ช่วงนี้ก็มีหลายแล้วเนาะค่ะเนาะ มี มีไม้ประดู่หลายแล้วค่ะ ผู้ใดสนใจอยากได้งามๆก็เข้ามาจองคิวมาสอบถามได้เด้อค่ะเด้อ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาชานตรงสองข้างนกเขาชวาสวยๆแบบนี้มาให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าช่างเพิ่นเฮ็ดแล้ว เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ